ไม่ได้สนใจที่บอกว่าไม่ได้สนใจคืออะไรรู้ไหมคือน้อง17เนี่ยพยายามจะไปเที่ยว
สวัสดีครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ
แต่เข้าไม่ได้การ์ดไม่ให้เข้า
ก็
ค่ะ ก็โทรเรียกเพื่อนที่ชื่อเบล
จะเป็น
ให้มารับไปรุ่นพี่ที่ชื่อเบลมา
การพัน
เบลเนี่ยก็มาขอให้การ์ดเนี่ยพาเข้าไปหน่อยการ์ดก็ไม่อนุญาตให้เข้าแต่ว่าการ์ด
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการพัน จาก มอเตอร์พัดลมนะครับ เพื่อนส่งมาให้พันนะครับ เป็นเหล็กขนาด 1.2 มม.นะครับ อันนี้คาดว่าจะเป็นพัดลม12 นิ้วนะครับ เทียบเท่ากับ พัดลมไอน้ำนะครับใกล้เคียงกันนะครับ รอบใกล้เคียงกัน นะครับ ครับ ลวดที่ใช้นะครับเป็นลวดเบอร์39นะครับขดรันใช้พัน120 รอบนะครับ นี้ครับ นี่เดินถ่ายให้ดูนะครับตอนแรก ทำไปแล้วได้แล้ว เยอะแล้ว ต่อครับ ครับ มองเห็นไหมครับการพัน ครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ก็ขออภัย สภาพแสงนะครับดูวิธีการเอาคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมปรับมุมแสงหน่อยนิดนึงนะครับ ปรับมุมแล้วน่าจะชัดขึ้นนิดนึงนะครับ ครับขออภัย ครับ พยายามทำให้ดู ครับ นี่พันกดสตาร์ทนะครับ 100เดี๋ยวขยับใกล้ๆนะครับเดี๋ยวลวดหลุดครับ ลวดเส้นเล็กทำลำบากนะครับ ต้องใจเย็นๆค่อยๆนะครับแล้วก็ใช้เท้า แตะไว้กันลุยนะครับ เทคนิคนะครับการพันนะครับ อันนี้ขนาดเล็กมากนะครับ แต่ใช้รอบเยอะนะครับใช้ลวดตัวเล็กนะครับ 1,120 รอบนะครับ นิดนึงนะครับ ไป ครับ แล้วก็ข้ามมารอบที่สองนะครับ ก็ reset นะครับ ระวังนะครับ วิ่งนะครับ ระวัง ตัวคอลวดนะครับตรงนับรอบชอบมีปัญหานะครับต้องคอยระวัง ไม่ต้องรีบเร่งนะครับ ถ้า ผิดมาก็มันลำบากนะครับ เท่ากันนะครับ 1,120 รอบ สำหรับเช้านี้ เราจะพันลวดไว้เกาะแค่นี้ก่อนนะครับตอนเย็นก็จะมาต่อกดสตาร์ทนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สั้นๆนะครับพันขดลวด รันนะครับเบอร์39มอเตอร์4โซนนะครับ การทดนะครับของ เครื่องกรอรุ่นนี้นะครับ1:8นะครับก็ช่วยให้ เร็วขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเร็วเกินไปก็กลัวลวดจะขาดนะครับบางทีนะครับ ลวดติดแล้วขาดทันทีนะครับถ้าตัวนี้ลวดสะเด็ดเราก็พอหยิบได้นะครับ โอเคครับ 120 รอบ ข้ามมานะครับ อันนี้พันบากเดียวนะครับไม่แบบตัวนี้ เซต reset ให้มาที่ศูนย์นะครับแล้วก็พัน ต่อไปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เพื่อนๆช่างที่ส่งมาพันนะครับก็อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะ ช่วงนี้ งานราชการเยอะ นะครับ จะไปทำงานหลักก่อนนะครับ เลิกงานค่อยมาทำนะครับ เพื่อจะได้ไม่เบียดบังเวลาราชการนะครับ สำหรับงานพันมอเตอร์ต่างๆนะครับก็จะไว้ช่วงเลิกงานกับเสาร์อาทิตย์ช่วงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์หน้านะครับ 9:20 ก็ คงได้ปิดร้านนะครับ จะเป็นช่วงเลือกตั้ง นายกอบจ.ทั่วประเทศนะครับ ก็ไปปฏิบัติหน้าที่ ช่วยราชการ กัน ที่จะส่งอะไรก็พันนะครับส่งมาเนิ่นๆนะครับ คุยเพลินเลยป้ายไปครับไม่เป็นไรถอยคืนได้ ก็ดีนะครับ รุ่นนี้นะครับผมทำตัวหนึ่งนะครับเป็นดิจิตอลนะครับถอยคืนไม่ได้นะครับ หมุนไปก็เลยไม่ใช้นะครับ อันนี้คนสุดท้ายนะครับเป็นโคนที่4นะครับ กับเส้นเล็กมากนะครับถ้ากับเส้นได้ เส้นเล็กก็ได้บางรุ่นนะครับ เบอร์39ครับ ส่วนมากใช้กับพัดลมไอน้ำหรือพัดลมขนาดเล็กนะครับ กินกระแสน้อยนะครับ ก็ดีนะครับประหยัดไฟ ข้อเสียก็คือพันยาก ซ่อมยาก ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่เวลาพันต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง แต่พอพันได้นะครับถ้าเล็กเบอร์ 44 45ถ้าเล็ก เบอร์ 41 42อย่างเงี้ยก็ไม่อยากพันนะ จับแรงไม่ได้ขาด ลืมนะครับช่วงกอเครื่องดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ แต่ก่อนผมใช้ทุกแบบเป็น นัดที่เป็นตัวเลขบนจานนะครับดูยากครับทำให้ทำงานช้าด้วย จะตั้งแต่ละครั้ง ตอนนี้ใช้รุ่นนี้ก็เร็วหน่อยนะครับ หลายๆท่านมองดูอาจจะดูไม่เท่ากันนะครับจริงๆเป็นที่การตั้งแบบนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ การพันขดรันนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับ อันนี้แปะไว้แล้วก็ตัด ออกไปก่อนนะครับ เขียนเบอร์ไว้หน่อยนะครับ 89 120 รอบ กัน แชร์อะไรแล้ว อย่ากลับมาแล้วลืม ว่าไปนั่นทำอยู่คนเดียวก็ยังลืมอยู่ กระดาษกาวก็จะมี ข้อดีนะครับใช้แปะๆไป ลวดเป็นเส้นเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นรอบนะครับ นะ ตัวนี้เป็นรอบนะครับเวลาผมนับไว้ผมก็จะทำข้อมูลไว้อย่างนี้นะครับ ยี่ห้อไหนเทียบขนาดเหล็กได้นะครับ กับร่อง นะครับ เทียบขนาดเหล็กกับร่องได้นะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวทำเสร็จเราจะเทสให้ดูว่ากินกระแสเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ติดตามกันนะครับ ครับช่างติ้มเซอร์วิสนะครับ ครับคลิปต่อไปก็จะเป็นพัน กดสตาร์ทนะครับ เอาไว้ ช่วงว่างนะครับ ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ ขอบคุณครับ